สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่อง Photo นะคะ สมาชิกในกลุ่มก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง นางสาวกฤษกรบัวเกตค่ะ
นางสาว Natchnunt เจริญสุขค่ะ Photo นะคะ เป็นเครื่องมือแก้ไขภาพออนไลน์ที่ได้รับความนิยมและใช้งานง่ายนะคะ โดยมีฟังก์ชันหลากหลายนะคะ ที่เหมาะสำหรับทั้งผู้เริ่มต้นและมืออาชีพในการสร้างสรรค์ภาพและกราฟิกค่ะ นี่คือคุณสมบัติหลักที่ทำให้ Photo เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจนะคะ องค์ประกอบหลักของ Photo นะคะ จะมีได้แก่นะคะ เครื่องมือการปรับแต่งภาพนะคะ ก็จะมี crop นะคะ องค์ประกอบหลักของ Photo นะคะ ได้แก่เครื่องมือการปรับแต่งภาพนะคะ ช่วยให้ผู้ใช้สามารถตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกได้จากภาพนะคะ มันก็จะสามารถปรับแสง contrast ได้นะคะ แล้วก็ความอิ่มตัว เพื่อปรับปรุงสีและแสงของภาพนะคะ ก็จะมีฟิลเตอร์ด้วยค่ะ มีฟิลเตอร์หลากหลายที่สามารถนำมาปรับแต่งให้ภาพดูสวยงาม หรือมีสไตล์ที่แตกต่างกันนะคะ สามารถลบสิ่งรบกวนได้ค่ะ แล้วก็ เครื่องมือที่ช่วยในการลบสิ่งที่ไม่ต้องการออกจากภาพนะคะ เช่นนะคะ ฝุ่นหรือจุดไม่สวยงาม แล้วก็จะมีการปรับโทนสีช่วยให้ปรับปรุงความคมชัดและการจัดการของสีของภาพนะคะ
การออกแบบกราฟิกนะคะ แม่แบบมีแม่แบบที่สามารถเลือกใช้งานได้หลายประเภท เช่น โปสเตอร์ โซเชียลมีเดียกราฟิก และงานพิมพ์ ข้อความเพิ่มข้อความลงในภาพ สามารถปรับขนาด สี ฟอนต์ และการพิมพ์ได้ค่ะ สามารถออกแบบสไตล์ต่างๆ ได้ สติกเกอร์ และกราฟิก มีคลังของสติกเกอร์ องค์ประกอบกราฟิกที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจในภาพได้ค่ะ เครื่องมือการสร้างคอลลาจผู้ใช้สามารถสร้างคอลลาจจากภาพหลาย ๆ ภาพได้ แม่แบบที่สามารถมีให้เลือกมากมาย เครื่องมือปรับแต่งแก้ไขแบบลึกนะคะ ลักษณะโปรไฟล์ รวมถึงเครื่องมือที่สามารถปรับรูปร่างของใบหน้า เช่น การลบสิว การปรับโครงหน้า การปรับขนาดและการหมุน ปรับขนาดหรือหมุนภาพตามความต้องการได้ค่ะ เครื่องมือและการพิมพ์และแชร์ ผู้ใช้สามารถพิมพ์ผลงานที่ทำขึ้นมา หรือแชร์ไปทางโซเชียลมีเดียได้โดยตรงนะคะ ฟังก์ชันเหล่านี้นะคะ ช่วยให้ Photo เป็นเครื่องมือที่สะดวกและครอบคลุมสำหรับทั้งผู้เริ่มต้นและมืออาชีพ ในการปรับแต่งภาพความสร้างสรรค์กราฟิกต่างๆ ค่ะ
วิธีการเข้าใช้งานแอป Photo นะคะ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์แอป Photo ไปที่เว็บ Photo โดยเปิดผ่านเบราว์เซอร์ของคุณ สอง สมัครหรือเข้าสู่ระบบ หากคุณยังไม่มีบัญชีผู้ใช้สามารถสมัคร หรือถ้าคุณมีบัญชีอยู่แล้ว ให้เข้าสู่ระบบผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะ สาม เลือกประเภทของโปรเจกต์ที่จะทำนะคะ เลือกไฟล์ภาพที่คุณต้องการแก้ไขจากคอมพิวเตอร์ของคุณสร้างคอลัส เลือกการสร้างคอลลาจจากหลายภาพโดยใช้เทมเพลตออกแบบกราฟิก สี่ การแก้ไขภาพ เมื่อเลือกแก้ไขภาพแล้ว คุณจะเข้าสู่หน้าต่างที่มีเครื่องมือหลายอย่างสำหรับปรับแต่งภาพ เช่นการปรับแสง ปรับความสว่างและความมืดของภาพ ฟิลเตอร์ เลือกฟิลเตอร์ที่คุณชอบเพื่อเปลี่ยนลุคของภาพ crop ภาพหรือตัดภาพให้เหมาะสมกับงานที่คุณจะใช้นะคะ ห้า การสร้างคอลลาจนะคะ เพื่อเลือกจากเทมเพลตต่างๆ เช่น คอลลาจแบบ grid freeform หรือเทมเพลตพิเศษสำหรับโซเชียลมีเดีย เพื่อเพิ่มคุณภาพที่คุณต้องการใช้ และปรับขนาดหรือเรียงภาพตามที่คุณต้องการ หก การออกแบบกราฟิกนะคะ เลือก Create Design เพื่อสร้างกราฟิกใหม่ เช่น โปสเตอร์ โซเชียลมีเดีย โพสต์ หรือการ์ดอวยพร เลือกแม่แบบที่เหมาะสม จากนั้นปรับเปลี่ยนข้อความภาพและสีต่างๆ ให้เหมาะกับการออกแบบของคุณ คุณสามารถเพิ่มองค์ประกอบต่างๆ เช่น ไอคอน สติกเกอร์ หรือโลโก้ได้ค่ะ เจ็ด การบันทึกและแชร์ เมื่อคุณแก้ไขหรือออกแบบเสร็จแล้ว ให้คลิกที่ปุ่ม Save หรือดาวน์โหลด เพื่อบันทึกภาพลงในคอมพิวเตอร์ของคุณ นอกจากนี้คุณยังสามารถแชร์ภาพไปยังโซเชียลมีเดียโดยตรง เช่น Facebook หรือ Instagram การพิมพ์ หากคุณต้องการพิมพ์งานที่สร้างขึ้น สามารถใช้ฟังก์ชันพิมพ์ใน Photo เพื่อส่งไฟล์ไปยังเครื่องพิมพ์หรือร้านพิมพ์ Photo เป็นเครื่องพิมพ์ที่ใช้งานง่ายและมีฟังก์ชันหลากหลาย ซึ่งทำให้ผู้เริ่มต้นและมืออาชีพสามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ